สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายนเนาะ เพื่อที่จะเช็คว่ากราฟได้ทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับเนาะเพื่อ recap นะครับเนื่องจากเมื่อวานไม่ได้มาวิเคราะห์กราฟให้ฟังใช่ไหมครับ นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันก่อนใน Time Frame Day เนาะแต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนใน Time Frame Day นะครับ Time Frame Day ได้เกิดอะไรขึ้นแล้วบ้าง จริงๆแล้วเราได้เห็นนะครับใน Time Frame Day สิ่งที่ Time Frame Day ได้ทำแล้วคือ คืออะไรครับ คือเราลองมาตีซิเราเห็นอะไร เนี่ยครับ เนี่ยคือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วใน Time Frame Day เห็นไหมครับ คือการสร้างสามเหลี่ยม ถูกไหม Time Frame Day ได้มีการสร้างสามเหลี่ยมให้เราเห็นแล้ว เห็นไหมครับ ซึ่งสามเหลี่ยมนี้เราเห็นแล้วเรารู้แล้วว่ามันอาจจะทำอะไรหรือเปล่า อาจจะไม่ทำอะไรหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ สามเหลี่ยมนั้นมีเอาไว้ล่อ buy ล่อ sell ไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันที่วิ่งในกรอบสามเหลี่ยม เพื่อที่จะให้ล่อให้คน follow buy follow sell แล้วก็ดึงกลับ follow buy follow sell แล้วก็ดึงกลับเห็นไหมครับ แต่ใน time frame เล็กเราก็เห็นแล้วมันคือกรอบ sideway ที่มันยกตัวขึ้นแล้วก็สร้างจุดกลับตัวแล้วก็กดตัวลงแล้วก็สร้างจุดกลับตัวถูกไหม เพราะมันกำลังล่อ buy ล่อ sell ทั้งสองฝั่งถูกไหมครับ แล้วเมื่อเมื่อใดที่มันมีคน buy หรือ sell เยอะกว่า มันก็ต้อง กดตัวไปเคลียร์ฝั่งนั้นก่อนหรือบินไปเคลียร์ฝั่งนั้นก่อน สมมุติว่ากราฟจริงๆแล้วมันต้องการที่จะลง มันต้องการที่จะทำเทรนด์ตามเดิมของมันเลยก็คือต้องการที่จะลงถูกไหม ถ้ามันต้องการที่จะลง สมมติว่าเนี่ยกราฟเนี่ยมันสร้างจุดกลับตัวแบบนี้ถูกไหม แล้วมันต้องการที่จะลงอ่ะ แล้วมันมา sideway อยู่ตรงเนี้ย sideway อย่างเงี้ย sideway อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เห็นไหมสมมติว่ามันคือการ sideway สามเหลี่ยมเนี้ยใช่ไหม แล้วในกรณีที่มัน sideway แบบเนี้ยแบบเนี้ยนี่คือการ sideway ใช่ไหม กดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell กดตัวลงเคลียร์ volume ฝั่ง buy ยกตัวขึ้นเคลียร์ volume ฝั่ง sell กดตัวลงก็คือเหมือนเดิมถูกไหมครับ แล้วทีนี้ในจังหวะเนี้ย มันสร้างแนวรับ แนวรับ แนวรับ แนวต้าน แนวต้าน แล้วก็แนวต้าน เท่ากับว่าตอนนี้มันมีอยู่สองวิธี ถ้าสมมติว่าในขณะเนี้ยคนถือออเดอร์ฝั่ง buy เยอะกว่า กราฟก็แค่วิ่งตามเทรนด์เดิมของมันถูกไหมครับ ก็คือไล่ชนรับล่อ buy แล้วก็ทุบแล้วก็กดตัว กับอีกวิธีหนึ่ง กับอีกวิธีหนึ่งก็คือ